สวัสดีค่ะ วันนี้สะใภ้ Malaysia มานำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ ที่แสนอร่อยค่ะ นี่ค่ะผัดเรามาเอ่อเมนูผัดถั่วแขกนะคะ นี่ค่ะ ซอสเอ่อซีอิ๊วขาว ซอสหอยค่ะ นี่ค่ะ รสดีค่ะ กระเทียม กระเทียมนะคะ ชอบใส่กระเทียมเยอะๆค่ะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ เมนูง่ายๆมาค่ะ มาผัดกันเลยค่ะ ทุกคน มาค่ะ มาผัดกันเลย ใส่น้ำมันหมูลงไปค่ะ ใช้น้ำมันหมูค่ะ น้ำมันหมูจะหอมนะคะ ใส่น้ำมันหมูจะหอมกว่าค่ะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียม กระเทียมให้หอม ใส่ถั่วแขกลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยค่ะ ซอสหอย เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าซอสหอยมันหวานอยู่แล้วค่ะ เราใส่ซอสหอยลงไปค่ะ มันจะหวานนะคะ ใส่รสดีลงไปค่ะ เพื่อความนัวนะคะ มาค่ะ เสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เสิร์ฟใส่จานกันเลย ว้าว หอมมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยเพื่อน เมนูง่ายๆไปทำกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถั่วแขกผัดซอสหอยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ Terima kasih กำเสีย บ๊ายบาย